สวัสดีค่ะ nijimama ค่ะ วันนี้จะมาทำเอบิมาโยค่ะ หรือว่ากุ้งผัดซอสมายองเนสนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นที่ดัดแปลงมาจากอาหารจีนอีกทีหนึ่งนะคะ วัตถุดิบหลักที่ใช้ก็มีกุ้งนะคะ โดยเอากุ้งมาคลุกกับแป้งมันนะคะ แล้วก็เอาไปทอดนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาคลุกกับซอสที่ปรุงจากมายองเนสนะคะ โดยปรุงให้มีรสออกหวานๆ เค็มๆนิดนึงนะคะ เป็นซอสที่ทานง่ายค่ะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ กุ้ง สิบถึงสิบสอง ตัวนะคะ สาเก สอง ช้อนชา เกลือพริกไทยนิดหน่อยนะคะ แป้งมันสำหรับคลุกกุ้งนิดหน่อยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาล้างกุ้งที่เราแกะเปลือกแล้วก็ผ่าเส้นดำออกนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็ซับด้วยทิชชู่นะคะ ทำครัวซับน้ำออกนะคะ หมักกุ้งด้วยสาเกนะคะ สอง ช้อนชา แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ พักไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะระหว่างที่รอกุ้งนะคะ เราก็มาทำซอสมายองเนสกันนะคะ ใช้มายองเนส สาม ช้อนโต๊ะนะคะ กระเทียมขูดหรือกระเทียมสับละเอียดนะคะ หนึ่งถึงสอง กลีบ น้ำตาล แล้วก็มิโซะอย่างละ สอง ช้อนชาค่ะ สำหรับปริมาณเครื่องปรุงนะคะ เพิ่มหรือลดได้ตามรสที่ชอบเลยนะคะขูดกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้าด้วยกันค่ะซอสมายองเนสที่ทำวันนี้นะคะ จะค่อนข้าง เนื้อค่อนข้างจะข้นนะคะ แล้วก็จะมีรสเข้มนิดนึงนะคะ สำหรับเพื่อนที่อยากได้ซอสที่มีความเหลวมากกว่านี้ แล้วก็มีรสอ่อนกว่านี้ แนะนำให้ผสมนมสดลงไปนะคะ ค่อยๆผสมลงไปทีละหนึ่งช้อนชานะคะ จนได้รสที่ตัวเองชอบนะคะ ผสมซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เอาแป้งมันนะคะลงใส่ถุงนะคะ แล้วก็เอากุ้งลงไปค่ะ เอากุ้งลงไปใส่ถุงนะคะ แล้วก็ คลุกเคล้ากุ้งกับแป้งมันนะคะ ให้เข้ากันโดยการเขย่าถุงนะคะ เขย่าแบบนี้นะคะ บางสูตรนะคะจะใช้วิธีทอดกุ้งแบบกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ ซึ่งจะใช้น้ำมันในการทอดเยอะนะคะ nijimama ก็เลยเลือกใช้วิธีนี้นะคะ ซึ่งใช้น้ำมันในการทอดน้อยนะคะ ประหยัดน้ำมันได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ ใส่กุ้งลงไปทอดนะคะ ลงไปย่างกับ กระทะนะคะ จนกุ้งมีสีแดงทั้งสองด้านนะคะ ค่ะ กุ้งนะคะ แดงทั้งสองด้านแล้วนะคะ ไม่ต้องทอดนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทอดนานเนื้อกุ้งจะแข็งนะคะ ก็ใช้ทิชชู่เช็ดน้ำมันส่วนเกินออกนะคะ ทิชชู่ทำครัวค่ะ การเช็ดน้ำมันส่วนเกินออกนะคะ จะทำให้ซอสนะคะ คลุกเคล้ากับเนื้อกุ้งได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ปิดไฟนะคะ ใส่ซอสลงไปคลุกเคล้ากับกุ้งให้ทั่วนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ซอสสูตรนี้ค่อนข้างจะข้นนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากได้ซอสที่มีความเหลวมากกว่านี้ก็ให้เพิ่มนมสดลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานค่ะ จัดจานด้วยผักสลัดนิดนึงนะคะ วางกุ้งลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กุ้งผัดซอสมายองเนส หรือว่าเอบิมาโยนะคะ หน้าตาอาจจะดูจืดชืดไปนิดนึง เพราะว่าไม่มีพาเซลี่ แล้วก็ไม่มีใบ หอมนะคะ เอาไว้โรยหน้านะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ก็กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ